สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Gallery Show รายการที่จะนำเสนอเนื้อหาสาระจากนิทรรศการมาให้ทุกท่านได้สนุกสนาน ผ่านรูปแบบของกิจกรรม ซึ่งจะทำให้ทุกท่านเข้าใจเนื้อหาของนิทรรศการมากยิ่งขึ้น สำหรับวันนี้เราจะมานำเสนอนิทรรศการร่างกายของเรา ภายในพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์กันครับ โดยเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้น ไปชมกันเลย สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นิทรรศการในโซนร่างกายของเรานะครับผมวันนี้นะครับก่อนอื่นเลยเดี๋ยวขอแนะนำตัวก่อนนะครับพี่ชื่อพี่เต้นะครับอภินันท์เปลี่ยนจันทร์เองนะครับผมวันนี้นะครับพี่จะพาทุกคนนะครับมาเรียนรู้เกี่ยวกับอวัยวะในร่างกายของเราครับอวัยวะนี้เนี่ยนะครับสามารถที่จะช่วยในการบดอาหารแล้วก็รับรู้รสชาติอาหารได้นะครับผมนั่นก็คือลิ้นของเรานั่นเองครับ ลิ้นเนี่ยนะครับเป็นอวัยวะที่สามารถรับรู้รสชาติของอาหารได้ทั้งหมดเนี่ยถึง 4 รสชาติด้วยกัน มีทั้งรสชาติเปรี้ยว หวานเค็มแล้วก็ขมนะครับที่ลิ้นสามารถรับรู้รสชาติของอาหารได้เนี่ยนะครับเพราะว่าลิ้นเนี่ยก็จะมีส่วนประกอบที่สำคัญนะครับผมนั่นก็คือ ปุ่มรับรสแล้วก็ต่อมรับรสนั่นเองนะครับผมถ้าน้องๆอยากเห็นปุ่มรับรสนะครับน้องๆลองสังเกตที่แผ่นลิ้นของเรานะครับแลบลิ้นใส่กระจกก็ได้ครับเราจะเห็นว่าลิ้นของเราเนี่ยมีปุ่มเล็กๆๆๆๆอยู่เต็มไปหมดเลยนะครับปุ่มที่เราเห็นนั่นแหละครับเป็นปุ่มรับรสมีหน้าที่คอยดักจับรสชาติของอาหาร แต่ก็ไม่ใช่แค่ปุ่มรับรสนะครับเพราะว่าเวลาที่เรากินอาหารเข้าไปเนี่ยน้ำลายก็จะพารสชาติอาหารเนี่ยนะครับมาตามร่องของปุ่มรับรสในร่องของปุ่มรับรสเนี่ยนะครับก็จะมีต่อมรับรสอยู่นั่นเองนะครับผมเจ้าต่อมรับรสเนี่ยครับจะสามารถที่จะเชื่อมไปถึงเส้นประสาทครับทำให้เราเนี่ยแยกรสชาติของอาหารออกมาได้ ทีนี้นะครับ ลิ้นเนี่ยนะครับก็มีการแบ่งแยกครับ ตามทฤษฎีนะครับมีการแบ่งแยกว่าบริเวณไหนรับรู้รสชาติอะไรบ้างนะครับยกตัวอย่างเช่นปลายลิ้นรับรู้รสชาติเค็มกลางลิ้นรับรู้รสชาติหวานข้างๆลิ้นรับรู้รสชาติเปรี้ยวและโคนลิ้นรับรู้รสชาติขม แต่นั่นก็เป็นเพียงทฤษฎีนะครับน้องครับ ถ้าอยากจะลองปฏิบัติเนี่ยเราก็ต้องไปทดลองกันดูยกตัวอย่างถ้าหากเรา กินน้ำปลาเข้าไปสักช้อนหนึ่ง พวกเราคิดว่ามันจะเค็มแค่เฉพาะบริเวณปลายลิ้นไหมครับ ก็คงไม่นะครับผมก็คงที่จะเค็มไปทั่วทั้งแผ่นลิ้นเลยนะครับนั่นก็แสดงว่าปุ่มรับรสกับต่อมรับรสที่อยู่บริเวณแผ่นลิ้นของเราเนี่ยนะครับก็ไม่ได้แบ่งแยกว่าบริเวณไหนจะรับรู้รสชาติอะไรได้เป็นพิเศษใช่ไหมครับก็สามารถรับรู้รสชาติได้ทั่วๆทั้งแผ่นลิ้นเลยนะครับ แล้วปัจจัยการที่เราจะรับรู้รสชาติของอาหารได้เนี่ยนะครับจริงๆแล้วก็มีอีกหลายปัจจัยครับยกตัวอย่างเช่นเรื่องของกลิ่น ถ้าหากเราได้กลิ่นของอาหารหอมๆใช่ไหมครับเราก็จะทานอาหารได้อย่างอร่อยรับรู้รสชาติอาหารได้ดีแต่ถ้าวันไหนเราป่วยครับไม่สบายเป็นหวัดคัดจมูกอย่างเงี้ยใช่ไหมรับรู้รสชาติกลิ่นได้ไม่ค่อยดีกลิ่นไม่ค่อยหอมเลยก็จะทำให้เราเนี่ยไม่ค่อยอยากกินอาหารหรือเบื่ออาหารเวลาที่เราเจ็บป่วยนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ารู้แบบนี้แล้วเวลาที่น้องๆเจ็บป่วยเป็นไข้ไม่สบายเนี่ยนะครับจะต้องรับประทานอาหารให้เยอะๆนะครับเพราะว่าร่างกายของเราเนี่ยจะได้มีแรงเอาไว้ต่อสู้กับเชื้อโรคเหล่านั้น ทำให้เราเนี่ยหายไข้ได้อย่างรวดเร็วขึ้นนะครับ และนิทรรศการนี้นะครับก็เป็นนิทรรศการในโซนร่างกายของเรานะครับอยู่บริเวณชั้น 5 พิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์องค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาตินะครับก็ถ้าหากว่าท่านผู้ชมสนใจนะครับก็อย่าลืมแวะมาชมกันได้นะครับนิทรรศการของเราเนี่ยมีอีกมากมายหลากหลายรูปแบบเลยนะครับและในคลิปหน้านะครับจะเป็นนิทรรศการเกี่ยวกับอะไรเนี่ยก็อย่าลืมติดตามชมกันให้ดีนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
สำหรับวันนี้ Gallery Show เรื่องเล่นลิ้นที่พี่นำมาฝากในวันนี้ คงจะทำให้หลายท่านได้เข้าใจนิทรรศการมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับตอนต่อไปจะเป็นนิทรรศการอะไรนั้น มาติดตามกันได้ทุกวันศุกร์เวลา 9 นาฬิกาทางเพจ NSM Thailand กับรายการ Gallery Show สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ